ที่พาลำบากลำบนมาด้วย
สวัสดีครับคืออะไร
พอดีว่าเมื่อกี้ได้ยังกึมจับโทรศัพท์
จับทำไมโทรศัพท์
เล่นเฟซ
เล่นเฟซ
แล้วเทนี้เห็น นะเห็นเขาขายในเฟซก็เลยติดต่อขอซื้อ
เห็นเห็ด
นะครับ
ขายอะไร
เห็นเขาขายในเฟซก็เลยติดต่อขอซื้อนัดรับของกันอยู่ตรงสี่แยก
โอ้โห
บ้านโพธิ
กันจูตรงนี้เลย
ใช่
โอ้
นั่นก็คือขายหมู
ขายหมู
เขาขายหมูสไลด์
หมูสไลด์โอ
นะเขาขายหมูสไลด์ซึ่งเราไปซื้อหลายวันแล้วไม่ไม่มีที่ตลาด
้ อยากได้หมูสไลด์
อยากได้หมูสไลด์แต่ที่ตลาดไม่มี ก็เลยติดต่อขอซื้อในเฟซเป็นเพื่อนกันในเฟซเขาอยู่แต่แถวนี้แหละ
อืม
นะ
อ๋อ
ซึ่ง พอติดต่อนัดรับกันอยู่นี่
อืม
เวลานี้
อืม
เห็นเขาบอกว่า อ่าเขาจะไปส่งให้เลยนะตอนนี้เราก็เลยเลิกงานแล้วก็เลยรีบมารอเขาอยู่ตรงนี้เลย
อืม รีบมาเลยว่างั้นเถอะ
แต่เชื่อเถอะ
โอ้ยหมื่นขาแล้ว เอฟ ซี นั่งจนหมื่นแล้วเนี่ยแต่
เชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อแม่ค้าที่ขายของออนไลน์
อืม
ไม่พกโทรศัพท์มาด้วย
อือหือ
อ่าเราก็เลยโทรไปเมื่อกี้ว่าถึงไหนแล้วมารับของแล้วเนี่ยมารอจุดหมายแล้ว
อืม
เชื่อไหม ลูกเขารับสายลูกบอกเอ้าเอะเอ้าเอะพูดยังไม่รู้เรื่องเลยลูกน่าจะเป็นลูกอะไร มารับสาย
อืม อื
นะ
มนี่คือปัญหาของเราใช่ไหมตอนนี้
ใช่เดี๋ยวถ้าเข้ามาเดี๋ยวผมจะบอกเขาว่า
เอ๊ะเข้ามาเลยนี่
ต้องต้องพกโทรศัพท์มาด้วย เออเพราะว่ามัน ติดต่อกันไม่ได้เลย
เอาเลยโทรศัพท์หา
ลีโอป่ะ
แม่โทรแม่ไปก่อนนะไปไม่เห็นเหรอเจอ
เอ้าโทรศัพท์เอามาหรือเปล่าโอ้โทรตั้งหลายสายเลย
โน่น เอฟซีมาแล้วโน่น
นี่ไงโทรศัพท์เอามาอยู่ทุกคนรับสาย โลกิโล
น้องแดจังกึมก็ ซื้อหมูนะครับหมูสไลด์เป็นว่า เอฟ ซี อยู่ เราก็นั่งรอกันอยู่ตรงนะครับสี่แยกนี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวขอขอลุกดูก่อนเพราะว่านั่งนั่งแบบ ติดจนตะคริว กินตูดแล้วตอนนี้ขออภัย เอฟ ซี อืม
เครื่องเดียวกันค่ะแต่เครื่องนั้นลูกเล่นเครื่องนี้ของแม่ มันเชื่อมต่อกันนะ
อ๋อ
วันเดียวกัน โทรไปมี
ใส่เด้
รับ
ใส่ใส่ได้เนี่ยไหน เด้ไหนอะได้อะไรมา
นี่ไงกินด้วยกันนี่แหละ
ไม่รู้เลย
หมูสไลด์
มันคืออะไร
มันคือหมูสไลด์
กินแล้วเราจะอยู่นิ่งได้ไหมนี่
ไม่รู้เจ้าก็สไลด์ไปสไลด์มาก็ได้แล้วใกล้ๆแล้ว
เอาสไลด์ไปสไลด์มาแล้วงานเข้าเลยนะนี่ทำไปเล่นไป
ค่อยจะหมักทอดให้กิน
เย็นนี้ป่ะ
อืม เย็นนี้ไปกินด้วยกัน
เมนูนี่คือเมนูหมูสไลด์
อืม กินกับคั่วกลิ้งระวังรถเด้อขอบคุณเด้อ
ต้องหาหมวกกันน็อกไปด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวลื่นหัวแตก กินหมูสไลด์
เขา ระวังรถเด้อมีลูกน้อยนะ
โอ้เอาเอาเอาสู้สู้
ระวังรถรถรถ
เราก็สนับสนุนคนทำมาหากินเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงลูกหาอยู่หากิน
เพิ่นก็ทำมาหากิน
นะครับอืม
สุจริตดูท่าทางหิ้วลูกมาด้วย
ใช่ครับ ใช่
น่าจะแบบยากลูกยากยังอยากหาเงินออนไลน์นั่นนะ
แมนแมน นั่นแหละนั่นแหละ
เบิ่งส่งแล้วนะ
เราดูเหตุดูผลเขาแล้วก็โอเคนั่นละมันก็
เพราะว่าเพราะว่าจะจะด่าเลยนะเมื่อกี้
เออช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าเห็นแล้วก็โอ้อด
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
สงสารเขานะ เห็นแล้วก็โอ้พกลุงพลังมาเลย
เออ
เออ
ดีแล้วแหละ
อ่ะโอเค
อย่าไปถือสากันเลย กลับบ้านดีกว่า นะครับ เอฟ ซี เออ
อยากจะแถมให้อีกสักพันหนึ่งนะเมื่อกี้
โอ้โหคือไม่จัดอะเสีย
ไม่ว่าจะยืมพี่บ่าวซะหน่อย
เสียในสักอย่าง
เออยืมหน่อย
ซื้อจากบ้านเมื่อกี้เนี่ย
ยืมยืมให้เขาน่ะ เขาไปแล้ว
เขาขายโลละเท่าไหร่นะ
โลละร้อยสิบบาท
ร้อยร้อยสิบบาท เออ เอา โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไปไป
โลละร้อยสิบอยากให้สักพันหนึ่ง
เออในปกติจะให้สักหนึ่งพันอ่าเอามาให้ผมก่อนก็ได้
ใช่
ช่วงนี้ <laughs> อืมอา เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ เรามานั่งรอหมูกัน สักพักหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะก็ น้องเขาก็ทำมาหากินแล้วก็
เล็กน้อยบะ
เออ เพิ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรด้วยนะ แล้วก็โอเคนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันที่บ้านดีกว่านะครับ เอฟ ซี คลิปนี้สั้นๆเนาะนะครับ ว่าพวกเรามาทำอะไรที่ไหนยังไง ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ